สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการลงทุนประจำวันนะครับ ต้อนรับกับวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันก่อนกับสถานการณ์ที่กำลังจะมีถ้อยแถลงในขณะนี้นะครับ กับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Member กันนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเฮเกอร์ คุณโบแมน และคุณวอลเลอร์นะครับ ก็ในส่วนของวุฒิสมาชิกของธนาคารกลางสหรัฐจะออกมาให้มุมมองในเรื่องของนโยบายนะครับ การควบคุมอัตราการจ้างงาน และการควบคุมอัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าโดยปัจจัยตรงนี้เองจะส่งผลต่อทิศทางของดัชนีราคาดอลลาร์นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันในทิศทางณปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นไปพิจารณาที่ heat map ของคู่ currency pair ครับในกลุ่มของ ยู เอส ดี จะเห็นได้ว่า ยู เอส ดี นั้นยังอยู่ในลักษณะของการ sideway นะครับ สืบจากเหตุ สืบเนื่องจากเหตุนะครับที่ธนาคารกลางสหรัฐวันนี้ Bank Holiday รวมถึงในส่วนของธนาคารกลางแคนาดาที่เป็น Bank Holiday นั่นเอง จากตรงนี้เองเนี่ยส่งผลให้ตลาดในวันนี้นะครับขาดสภาพคล่องจากในช่วงของ New York Session นั่นเอง นะครับ ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าครับในวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยทิศทางแล้วนะครับในช่วงเช้าเวลา สิบโมงครึ่งครับมีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจคือออสเตรเลียนดอลลาร์ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยหรือ Cash Rate Decrease นะครับก็ปรับลงมาจาก สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจากการปรับลดลงของออสเตรเลียนดอลลาร์ตรงนี้นะครับจะส่งผลให้คู่สกุลเงิน เอ ยู ดี อ่อนค่าลงครับและผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนั้นจะได้รับอานิสงส์ในการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกนะครับกับคู่ เอ ยู ดี เจ พี วาย และ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นั่นเอง ก็เป็นทิศทางที่เราสามารถฟอร์มวางแผนในการเทรดฝั่งขายได้นั่นเองนะครับ และในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะครับ เนื่องจากไม่มีปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจในฝากฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐนะ ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งครับ มีเพียง Empire State Manufacturing นะครับ ดัชนีอุตสาหกรรมโดย Empire ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะมีการฟื้นตัวของดัชนีอุตสาหกรรมนะครับ จากเดิมติดลบ สิบสองจุดหก นะครับ คาดการณ์ไว้ว่าเป็นติดลบหนึ่งนะ เนื่องจากการประกาศที่ เนื่องจากเป็นการประกาศรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจของ Empire State นะครับ ที่ดีขึ้นจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าและมีเสถียรภาพขึ้นได้ในช่วงเย็นนั่นเอง จากการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์ครับ ก็จะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันหลายๆตัว เกิด technical rebound ในการที่จะย่อพักฐานต่อนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันและ Bitcoin นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้เนื่องจากเป็นช่วง Bank Holiday เนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าว่าแล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ไหนจะมีมุมมองหรือทิศทางอย่างไรนะครับ เนื่องจากขานรับกับการเป็น Bank Holiday เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าวันนี้พฤติกรรมราคากระทั่งใน time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับราคาจะเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างนะครับในกรอบของพฤติกรรมราคา แล้วเราจะสังเกตว่าเป็นการ sideway ในกรอบการกระจุกตัวของ pivot point นะครับเมื่อพิจารณาจากกรอบของระบบ iFidas เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเคลื่อนตัวออกข้างนะครับ ทีนี้สำหรับในวันพรุ่งนี้เองเนื่องจากปัจจัยเป็นปัจจัยเชิงบวกกับทิศทางของดัชนีดอลลาร์นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผัน เราจึงคาดการณ์ได้ว่าจะเป็นอานิสงส์เชิงลบ หรือเป็นปัจจัยกดดันเชิงลบนะครับ ในมุมมองของวันพรุ่งนี้เองยังคงยึดตามแผนประจำวันนะครับคือรออาศัยการดีดตัวขึ้นไป เก็บ Fair Value Gap หรือทดสอบ Order Block ในกรอบราคาบริเวณ สองเก้าหนึ่งห้า และ สองเก้าสองสาม ตามลำดับ เพื่อหาจังหวะการออกออเดอร์ sell นั่นเอง วันนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปทดสอบนะครับที่ high สูงสุดที่บริเวณ สองเก้าศูนย์หก ซึ่งยังไม่มีการทำ high ใหม่นะ ดังนั้นเนี่ย เนื่องจากราคายังทดสอบในกรอบ Pivot Point อยู่ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามใน Asia Session นะครับว่าในวันพรุ่งนี้ตลาดเอเชียจะเข้าซื้อเป็นวันที่ สอง หรือเปล่า หรือจะล้าง volume ตัวเองด้วยการเท ขายลงมานะครับ ก็จะเป็นกรอบในเรื่องของพฤติกรรมราคาที่เราจะยืนยันเทรนด์เนาะ และแน่นอนว่าเนื่องจากว่าในขณะนี้นะครับ สถานการณ์ของแผนวันพรุ่งนี้เองเนี่ยยังมีปัจจัยให้ติดตามในช่วงเย็น ซึ่งปัจจัยในช่วงเย็นจะเป็นปัจจัยหนุนให้ทิศทางของราคาทองคำยังปรับตัวลดลงได้นะครับ จากกรอบการออกข้างของพฤติกรรมราคาในขณะนี้ จึงต้องระบุตามแผนไว้ก่อนว่าโดยแนวโน้มณขณะนี้ ฝั่ง sell หรือฝั่งขายมีความได้เปรียบมากกว่า ดีดเด้งเล่นขาย เก็งกำไรสั้นๆในกรอบพฤติกรรมราคาจะมีความได้เปรียบในการลงทุนมากกว่านั่นเองสำหรับใครที่จะเก็งกำไรสั้นๆ ในกรอบจากกรอบการ sideway ตรงนี้นะครับ จากกรอบพฤติกรรมราคาที่มีการ sideway ในกรอบ สองแปดแปดเจ็ด จนถึง สองเก้าศูนย์ห้า เนาะก็รอราคาขึ้นมาทดสอบ Fair Value Gap นะครับในกรอบ สองเก้าศูนย์ห้า สองเก้าศูนย์เก้า สองเก้าหนึ่งสาม เพื่อหาจังหวะดีดเด้งเล่นขายแล้วกัน ในการเก็งกำไรของวันพรุ่งนี้นะครับ ไปกันต่อที่ บี ที ซี ยู เอส ดี ครับ สำหรับ บี ที ซี ยู เอส ดี ในกรอบพฤติกรรมราคาของ Time Frame สิบห้า นาที ราคาลงมาทดสอบในกรอบ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย เนาะ มีการ swing up ขึ้นไปทดสอบ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก่อนที่จะทิ้ง new low ลงมา จากการทดสอบตรงนี้เป็น swing low ชัดเจนนะครับ ราคา panic ทดสอบกรอบแนวโน้มด้านล่างแล้ว เนื่องจากราคาทะลุกรอบ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วครับ ในวันพรุ่งนี้จะยืนยันแนวโน้มตามทิศทางของราคาทองคำคือดีดเด้งเล่นขายนะครับ รอการสวิงตัวทดสอบกรอบบริเวณ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะควบคุมความเสี่ยงที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย พิจารณาการดีดเด้งเล่นขายนะครับ เพื่อลุ้นการปรับตัวลงไปพักฐานของ บี ที ซี จากการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ ไปกันต่อที่ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับสำหรับราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ จากกรอบทิศทางจากการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์ครับย่อมส่งผลต่อราคาน้ำมันเนาะราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้หลังการดีดตัวขึ้นไปทดสอบกรอบบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับราคาน้ำมันเองก็มีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานอีกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นวางกลยุทธ์เช่นเดียวกันกับทองคำและ Bitcoin ครับคือดีดเด้งเล่นขายรอราคาดีดตัวทดสอบโซนราคาเพื่อพิจารณาการเล่นออเดอร์ฝั่ง sell นั่นเองนะครับไปกันต่อที่ AUD USD ครับ หนึ่งในคู่ currency pair ที่ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากนโยบาย Cash Rate หรือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจากธนาคารกลางออสเตรเลียนะ ตอนนี้ราคายังคง sideway อยู่นะครับ รอทิศทางจากการประกาศดัชนีดอกเบี้ยที่จะมีการประกาศในช่วง สิบ โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะ ก็วางกลยุทธ์ไว้ครับ ดีดเด้งเล่นขาย ขานรับกับแผนประจำวันในวันจันทร์นี้นะครับ ก็มองมุมมองไว้นะครับ ถ้าราคา มีการดีดตัวไม่ได้สูงกว่าเดิม รอการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบาย AUD USD มีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานนะครับ ทดสอบ Pivot Point ที่บริเวณ ศูนย์จุดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนที่เราสามารถใช้ในการที่จะพิจารณาวางแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายได้นะครับ เสมือนหนึ่งเล่าให้คนในครอบครัวฟัง แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันเรื่องราวนะครับ ให้คนในครอบครัวฟังเท่านั้นเอง แล้วก็เน้นย้ำสำหรับครอบครัว Fiducenterz นะครับ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้ผมมีติดภารกิจนะ น่าจะยาวทั้งวันจนถึง สี่ห้า ทุ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องจากติดการประชุมครับ ก็พรุ่งนี้จะเป็นงดไลฟ์นะครับ ก็จะมีการเลื่อนการเรียนการสอนสำหรับคลาส ไอ อี เอ Strategy Development Program ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราขยับไปเป็นวันอังคารหน้าเนาะ แล้วก็สำหรับครอบครัว Fiducenterz เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราอัปเดตกันใน Fiducia Family อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Trading Strategy ครับ วันพรุ่งนี้ยังคง follow ตามแผนประจำวันนี้นะครับ ไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกัน